สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Vine O Grow สำหรับในวันนี้นะครับผมก็มาเติมพอร์ตต้นไม้ในสวนหลังบ้านของเรากันครับ สำหรับต้นไม้ที่ผมจะนำมาปลูกวันนี้นะครับผมเป็นต้นส้มสายน้ำผึ้งนะครับผม สำหรับที่เลือกเป็นต้นส้มสายน้ำผึ้งก็เพราะว่ามาจากความชอบส่วนตัวนะครับผม ด้วยรสชาติที่มีความหวานและก็อมเปรี้ยวเล็กน้อยนะครับผม ก็ทำให้ เจ้าส้มสายน้ำผึ้งเนี่ยเป็นที่นิยมของหลายๆคนนะครับรวมถึงตัวผมด้วยนะครับ แล้วก็ลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบ แป้นนะครับคล้ายกับส้มเขียวหวานนะครับแต่ว่าเปลือกเนี่ยจะปอกง่ายนะครับไม่ติดกับเนื้อ ก็ไปได้เจ้าต้นนี้มาในราคาที่ไม่ถึง100นะครับผมก็ ถือได้ว่า คุ้มค่านะครับสำหรับการลงทุนเพิ่มในพอร์ตสวนหลังบ้านของเรานั่นเองครับ ก็สำหรับเจ้าต้นส้มสายน้ำผึ้งต้นนี้นะครับนี่ครับดูจากลักษณะตรงนี้เนี่ย เหมือนกับเขาจะขยายพันธุ์มาด้วยการเสียบยอดนะครับผม ซึ่งการเสียบยอดเนี่ยจะทำให้เราได้ต้นพันธุ์ที่แข็งแรงขึ้นนะครับผม เพราะว่าเราสามารถเลือกต้นตอที่หาอาหารเก่งนะครับผม ทนทานได้นะครับผมแล้วก็ใช้ต้นยอดของพันธุ์ดีมาเสียบนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่เขานิยมทำกันนะครับสำหรับการ ขยายพันธุ์ต้นส้มหรือต้นมะนาวอะไรพวกนี้นะครับ เอาละครับผมก็ทำการรู้จักต้นพันธุ์ของเรากันประมาณหนึ่งแล้วนะครับต่อไปเรามาทำการเตรียมตัวปลูกเขากันดีกว่าครับผม ขั้นแรกก็ ให้ทุกท่านนะครับทำการเตรียมหลุมปลูกไว้นะครับผมสักประมาณ40 คูณ 40 เซนติเมตรหรือ50 คูณ 50 เซนติเมตรก็ได้นะครับตามที่สะดวก ต่อไปนะครับผมจะทำการเตรียมดินนะครับ สำหรับดินปลูกของเรานะครับก็จะประกอบไปด้วย3ส่วนด้วยกันนะครับผม1ก็คือหน้าดินนะครับที่ขุดมาตากไว้แล้วประมาณ1อาทิตย์นะครับ2เป็นปุ๋ยคอกนะครับผม3เป็นแกลบดำนะครับผม เพื่อปรับปรุงคุณภาพดินและเพิ่มธาตุอาหารในดินนั่นเองครับผม ทำการคลุกเคล้าให้เรียบร้อยนะครับผมหน้าตาจะออกมาประมาณนี้นะครับผม นำดินที่เราผสมแล้วนะครับผมมาเทไว้ที่หลุมที่เราทำการขุดเตรียมไว้นะครับ ก็รองก้นหลุมไปก่อนสักประมาณครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยแหวก ตรงกลางเอาต้นไม้ลงนะครับแล้วก็ถมกลบอีกทีหนึ่งครับ ปลูกต้นไม้ผลเอาไว้รับประทานนะครับผมก็เหมือนกับการลงทุนในหุ้นปันผลนะครับผม อาจจะไม่หวือหวานะครับแต่เขาก็จะให้ปันผลของเราในทุกปีนะครับ ถ้าเราเลือกหุ้นถูกตัวนะครับผม ซึ่งต้นไม้ผลของเราเนี่ยก็เหมือนกันครับเราก็ทำการปลูกดูแลเขาไปเรื่อยๆนะครับผม เขาก็จะให้ผลตอบแทนของเราเป็น ผลไม้ที่เรานำมารับประทานนั่นเองครับก็เหมือนกับเงินปันผลที่เราได้มาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะได้ทานเจ้าผลไม้เนี่ยอยู่เรื่อยๆนั่นเองครับผม และที่สำคัญนะครับเราปลูกเองเราก็ ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆนะครับก็จะทำให้ ได้ทานผลไม้ที่ปลอดสารด้วยนะครับผม และอีกหนึ่งผลตอบแทนที่เราจะได้เลยนะครับผมสำหรับสายต้นไม้เนี่ยก็คงจะรู้กันดีนะครับว่าการปลูกต้นไม้ดูแลต้นไม้นะครับผม เราจะทำการบำบัดความเครียดไปในตัวนะครับ มันจะมีสมาธิจดจ่ออยู่กับการปลูกต้นไม้นะครับผม ใคร เครียดหรือกังวลนะครับลองดูครับผมหาต้นไม้ที่เราชอบมาปลูกสักต้นนะครับ มันจะทำการบำบัดความเครียดให้ไม่มากก็น้อยนะครับผม ต้องลองดูครับ ขอเตือนนะครับว่าถ้าเข้าสายต้นไม้แล้วเนี่ยจะออกยากมากๆนะครับเพราะท่านจะต้นไม้งอกไปเรื่อยๆนะครับผม ส่วนตัวผมนะครับออกไม่ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเจอต้นอะไรก็อยากจะเก็บมาปลูกไปหมดเลยนะครับ เอาละครับผมก็หลังจากที่กลบดินเรียบร้อยนะครับก็ทำการ อัดดินสักเล็กน้อยนะครับไม่ต้องแน่นมากครับผม กันโคนเขาโยกนะครับ แล้วผมจะทำการคลุมฟางไว้นะครับผมเพื่อรักษาความชื้นไว้ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมรดน้ำเขานะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผม ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าครับมีต้นไม้มาเติมพอร์ตสวนหลังบ้านอีกแน่นอนครับ สวัสดีครับผม